เตือนแล้วนะ3เครื่องดื่มที่ไม่เค็มแต่เป็นเหมืองเกลือโซเดียมสูงดื่มมากลำบากไต คุณรู้หรือไม่เครื่องดื่มบางชนิด ที่ไม่เค็มเลยอาจเป็นแหล่งโซเดียมสูงที่ซ่อนอยู่มันอาจทำให้ไตของคุณต้องทำงานหนักกว่าที่คิดความอร่อยของเครื่องดื่มเหล่านี้อาจแลกมาด้วยผลกระทบต่อสุขภาพที่ไม่คุ้มค่า 1. น้ำผลไม้บรรจุกล่อง แม้จะมีรสหวานเปรี้ยวชื่นใจ แต่น้ำผลไม้สำเร็จรูปมักใส่โซเดียมเพื่อแต่งรส 2. น้ำอัดลมสูตรไอเดิร์ดอย่าให้คำว่าลดน้ำตาลหลอกคุณ เพราะมีโซเดียมสูงชดเชยรสชาติ 3. เครื่องดื่มเกลือแร่ ถึงจะช่วยเติมพลัง แต่ก็สามารถเพิ่มภาระโซเดียมให้ไต ดื่มเครื่องดื่มเหมืองเกลือมากๆไตจะต้องทำงานหนักเพื่อลดโซเดียมส่วนเกินผลที่ตามมาอาจคือไตเสื่อม หรือภาวะบวมน้ำแล้วคุณอยากจะเสี่ยงแบบนั้นจริง ๆ หรือ หันมาดื่มน้ำเปล่าชาสมุนไพร หรือน้ำผลไม้สดที่ไม่เติมสารปรุงแต่งแค่เปลี่ยนตัวเลือกเล็ก ๆ ก็ช่วยให้ไตคุณมีสุขภาพดีได้ อย่ารอจนสาย แชร์วิดีโอนี้พร้อมเตือนคนที่คุณรัก หรือสมัครสมาชิกช่องเราเพื่อเรียนรู้เคล็ดลับสุขภาพอีกเพียบ